งามแห้งดอกแดงวินไม่มีที่ติ
อืมอ่าดอก มานี่ก็
จูมเห็ด
อีกตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จ้า อืม จูมเห็ดแดงนะ
อีกหนึ่งหนึ่ง่
นี จูมเพิ่นจ้ะใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
เอาจะคืนก็คง เอาเอา
นี่
โอ้ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็มาพอกันในวันออกพรรษาน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ตรงกับวันที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่ง
ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้าตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
มื้อนี้ก็มาหาเห็ดที่เก่าเนาะอยู่ในป่าน้องจองของไห้น้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่ในกลุ่มน้องจองเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแน่เนาะ
จ้า
เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกอย่างแห้งครับตกออกพรรษาอย่างดีเนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาครับมาเบิ่งเห็ดกอใหญ่นี่ละก้อนเนาะหนึ่งหนึ่ง ดอกแรกแหกมานดอกงามๆครับ
เห็ดกอใหญ่จ้า
มาหาอีกวันหนึ่ง
จ้างามๆเลย
กอใหญ่คือเก่า
จ้า งามๆเลยจ้ะ
อีกที่ห้ามือนี่จะได้จอบเห็ดเผิงแล้วนะน้องหนึ่ง
ฝนตกหน่อยวินนะ
ฝนแห้งขนาดครับ
จุ่มหนึ่งจ้ากอใหญ่ คอใหญ่คือเก่าจ้า
อีกวันหนึ่ง
จุ่มงามๆเลยจ้ะ ขาตุปุดีฮะ
ทางคุณอีกแม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้า
ให้เบิ่งลักษณะหมองเกิดน้ำครับ เห็ดกอแดงครับ นะดอก
ตัวนี้จานใส่เขาเห็น นะ
ใหญ่งามๆหน้าเลก็ออกจนมือออกพรรษาครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้วินในดอกเดียว นี่ตัวนี้เอาได้จ้ะมันจูมเพิ่น
อีกดอกหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดแดงนะจ้ะขายาวๆ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เห็ดเพิงดอกแหลกเนาะมันนี่
จ้ะ
บาดนี้ก็
จูมเห็ดกอใหญ่จ้า
ทางพีบ่ตรงนึง
จ้ะ
ตูมคือเก่า
จูมเห็ดกอใหญ่ ผึ้งขาลายจ้า อีกจ้ะจูมเพิ่น คือเก่า เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็มาเอาเห็ดกอใหญ่จ้า
เพิ่นก็มีถึกฝนอะไรวะน้องนึง
เขียงดีอยู่ไอ้วินเพิ่นน่ะ
นี่แหละนะครับสภาพป่าหลังฝน กำลังจะเห็นแสงอาทิตย์ครับนะครับ เห็นจางๆนะครับ
สามดอก
อย่างนอกจากนั้น
สามดอกแล้วจ้าสามดอกแล้ว
เฮ็ดอย่างน้องนึง
ขาลายไอ้วินงามๆเลยจ้า บุ้ยขาไอ้วิน โอ้แม่นขาใหญ่เกิดอยู่บ่นี่ เอ้ยขาหยังเนาะบ้านนี่
เดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งนี่ละมึง
นั่นน่ะ
นี่อีกบ่น้องนึง
จ้า
ตอนนี้คือทอนง่ายเลย
ดอกนี้บ่มีหากไม้ยึด
ตูม
จ้า ตัวนี้แดงหนาจ้ะ
เพิ่งคาลายแล้วก็มาแดงนาอีกนะ
เอาสองดอกตัวไหนไอ้วิน
แดงนาแล้วก็
ก็ใหญ่จ้า
จอใหญ่ตัวตูมหน่อยครับ มีอีกบ่ตรงนึง
โอ้ตูมใหญ่แฮะไอ้วินตัวนี้งามแฮะ
อีกตูมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จ้า โอ้ยใหม่ตกเชเพิงบีเขิงเลย
ไม่นักน้ำฝน พูดอีกครับ ใช่แล้วหนึ่งหนึ่งดอกเห็ด
นี่ดอกใหญ่ๆ อืม
นี่อัตราใหญ่ หมายได้หมดนี่
จ้ะ
อัตราแดงใหญ่มากครับ
ตัวนี้เห็ดเพิงกันนี้จ้ะ
ตูมเป็นมันตรงนี้
แม่นจ้ะตูมเห็ดกอใหญ่เนาะจ้ะ
ทางนี้ดิ
นี่งามๆเลยจ้ะ อืม สวยๆขาใหญ่ๆเลยนะ กอใหญ่ดอกจุ่มๆงามๆจ้ะ
นี่อีกบ่หนึ่ง
จ้า
ครับลักษณะการเกิดเบิ่งเบิ่งดีๆนะตรงนี้เนาะ
จ้า
งาม หนึ่งตัวหนึ่งยิตนาเมียนบ่นั่น
เนียนจ้า
คุณอยู่อยู่นี่นะครับ
อืม นะ ตัวนี้เห็ดแดงหนาจ้ะ จ้า
อีกหนึ่ง
จ้า
ทางนี้น้องหนึ่งไหม
เห็ดผึ้งขาลายจ้า ตัวนี้เห็ดนาเลจ้า
เอา
เห็ดผึ้งเขาหัวหยองจ้า
นี่เพิ่งเขาเนาะ
จ้านะ
เพิ่งเขาแล้วก็
คอใหญ่จ้า ขาใหญ่ๆเลย
หันอีกดอกหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง
งามแห้งดอกแดงวินไม่มีที่ติ
ก็ใหญ่ปะ
จ้า สมบูรณ์แบบแห้งดอกเนี่ย
อันนะครับใหญ่เข้ามา ป่าน้องเมฆเนาะน้องหนึ่งบาน
จ้า
ออกจากป่าน้องจองห้องไห้มาครับมาเบิ่ง หมองเฮ็ดแดงด่างเฮ็ดแดงหนานี่แหล้วเนาะ
จ้า พอเฮ็ดองค์นกหน่อยก่อนจ้ามัน
ทางนี้ก็ฝนตกคือกันเนาะ
เปียกเลย
เพราะว่าบ่ไกลกันครับ
เห็นจ้านี่เฮ็ดทานใหญ่จ้ะ
นี่แดงหนาครับ
นี่
วานหาบ่ทั่วเนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะ
กันแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า จูเห็ดแดงนะคะจ้ะ
คนละอย่างบ่น้องหนึ่งกับแดงด่าง
ตัวนี้ แดงด่างกับแดงด่างปลาย่างเนาะ ตัวนี้เห็ด แดงหนาฉ่ำจ้ะ ตัวนี้เห็ดแดงหนา อีกจ้า ดูงามขึ้นจ้ะ
เห็ดชนิดนี้คอดีเพิ่นแข็งเนาะน้องหนึ่ง
แมนจ้ะ
ปวดครับขนาดดอกบักใหญ่ พุ่นอีกน้องหนึ่งทางหลังเห็นบ่เนี่ย
จ้ะ
นะ เห็ดด้วยนั่น
จ้า เป็นไงผ้าใหม่ เลยแตกเนาะ น่ะผ้าเพิ่น
ยามหนาวๆลมว่อยๆจักหน่อยนี่เดือนสิบเอ็ด สิบสองนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ออกหมู่ใหญ่เลยครับ แถวนี้
จูมเพิ่นจ้ะใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ น่ะ นี่ก็จูมอยู่จ้ะแต่ว่าถือแม่งกิน กัดขา อืม จูมเพิ่นจ้ะไป เดี๋ยววิน ตัวนี้เต็มที่เพิ่นจ้ะ ผีอยู่น้ำน้องๆอีก
อีกหนึ่ง
นี่ดิ ตัวนี้จูมเพิ่นจ้างามๆคือเก่า
อีกหนึ่ง
นี่จ้า น่ะ
ทั้งโพนนี่นี่นะ
ตัวนี้บ่แม่น
เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดยาง อีกจ้ะ อุ้ย
หนึ่งจมอยู่เมื่อวานก็มาส่องมา
มื้อนี้ดอกบ่ให้เลย
สีผ่านตาได้ทั้งพวกนี้บ่ทั้งนึง
จ้าสีแดงอยู่ข้างข้างตาหน่อยวินเนาะ
แม่น ใหม่ปกซ้ำหนึ่งก็บ่เห็น
คนน่ะ งามๆจ้ะ อืมตัวจูมงามเลย
ใช่หนึ่ง
นี่ดิ
นี่ครับ
อืม น้องนึงก็ข้างหวกเบิ่งแต่ทางอื่น <laughs> น
อีกหนึ่งี
่
ศาสตร์นี่เป็นยังไงหนึ่งหนึ่งรสชาติ
โอ้รสชาติแซ่บจ้ะ
เอาใหญ่ๆหนาๆเนาะ
จ้า
ที่แหละครับเจนหนึ่งหนึ่งได้เอิญนำผมเหมือนกัน อย่างช่องหลอบเราก็เห็น
จ้า อีกจ้ะ อีกจ้ะ อืมจุ่มสวยๆเลยจ้าตัวนี้คุณนะ
ครับพี่น้องเฮ็ดนางัวนะครับเห็นเหลืออยู่ได้ครับหากแถวนี้บ่นิยมกินนะครับ ถ่ายให้เบิ่งครับออกออกน้ำกันแหละครับกับเห็ดแดง หนานี่นะครับ
จ้า อืม นี่สองดอกจ้ะ อืม งามอยู่นะ
หนึ่งเปิดออกครับ
เตรียมกันนะจ๊ะ
ยังบ่ปิดกันการมองเห็น อีกบ่หนึ่ง
จ้า
ใช่ละดอกเห็ด
ดี
ก็บ่ถึงว่าออกหลายแห่งแล้วก็บ่ถึงว่าอืดนะน้องหนึ่ง
พอได้เล่มเนาะ
แม่นคันดูเลาะดู อดทนย่างก็พอได้นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ละหาไปเรื่อยๆ ไปหารถเฮาพุ่นละบาดเนาะ
จ้า
พยายามถึงขั้นนี้เลยเด้ครับนี่ น้อยๆซ้ำนี้ยังเห็นครับ
อีกจ้ะ
อีกครับ
ไปเอาจูมเพิ่นงามๆไหมพี่
หนึ่ง
อืมบ่จ้าจูมนี่น้องนึงบ่เห็นเลยนี่
เห็นตูมอยู่บ่
แม่นจ้าจูมนี่เห็นอยู่พุ่นน่ะ อีกจ้ะ
อีกมันหนึ่งนั่น
งามๆคือเก่าจ้ะ
ออกมาหอดทางออกแล้วนะครับนี่ทางไต่วัดพระลานเอวคันเนาะ สิพาไป ในบ้านไปหาเบิ่งน้อง Google น้ำเนาะวันนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าแล้วก็สิพาไปเบิ่งยอดเฮ็ดในบ้านเนาะ
ไปครับไปในบ้านพุ่นรถจอดอยู่ในป่านะครับ
ไปจ้าไปหาน้อง Google กันจ้า
ไปพอกันอีกเท่านึงในบ้านมันครับ มาหอดบ้านเรียบร้อยนะครับ น้อง Google นั่งอยู่กับยายที่เก่านะครับ สวัสดีจ้านี่เร็ว ว้ายไปใช้สวัสดีจ้าเนี่ย อ่าลงมาลงมาหาแม่มา มาหาแม่หนึ่งเด้อ อ่า ไปเบิ่งเห็ดไปเบิ่งเห็ด อู้ได้เห็ดหลาย ได้เห็ดหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาประถาดอยู่เอาประถาดเอออ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีจ้ากันเร็ว
เอาทูจ้าในลูกทูจ้า
ทุจ้า ทุจ้าพะยัยไม่ใหญ่เอาไปซื้อ
ยาย
Google ไปซื้อ Google
เอาไปสู้กูก่อนยกมือขึ้นยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้
ไปซื้อ Google
น
ไปกี่ดื้อไปกี่ดื้อ
ให้ไปขี้ดื้อยกมือขึ้น
ไปกี่ดื้อ
ขี้ดื้อโอ้นุบ่ขี้ดื้อ
บ่ดื้อ บ่ดื้อวะ
มึงจะอะไรไม่จะเอาอันนี้ว่าง
นี่แหละครับมากันสิ
เก็บเฮ็ดซอยบ่
น้อง Google มาเก็บเห็ดซอย
เอา เอามีดออกเก็บที่นี่นี่ พี่พี่ มุนพอดีเก็บที่นี่ค่อยๆฟังค่อยๆเออเอาว่างค่อยๆอย่าดมว่างว่างว่างค่อยๆ
มาวางลงวางลงเร็ว
เอาว่างลงว่างว่างลงนี่คือแม่เห็ดนี่ว่างค่อยๆหัวคือคอยแห้งใช่เนาะบัด
<laughs> ดึกเลย
ดูจ้า นี่ลาก็สินั่งแบบแม่บ่ นั่งแบบแม่เลย อะ ดูจ้าโอ้
จุจ้าอีกแล้ว
ย
ก้มหัวนำก้มหัวนำ
ได้กูสุจ้ากลมหัวแนวใดลุกขึ้นเบิ้ง
ทุจ้าก้มหัว
เอาลุกขึ้นลูกจ้ากลมหัวเอาสุจ้ากลมหัวบัดนี้
ก้มหัวเร็ว
โอ้ย
ใส่ปลาใส่ปลา
ใช่ป่า
ปลาใส่
เว้ย ป่าอยู่ไสเนาะ ป่าเดี๋ยวเบิ้งแมวให้แมวให้อะ
ปลาใส่ปลา แล้วนะครับได้ได้ปีจักเดือนแล้วน้องหนึ่งนี่
พี่หาเดือนแล้วจ้ะ
ปีห้าเดือนแล้วครับเนาะ
อ่าจุจ้าอย่าดมอย่าดมเอาไว้เอาไว้เอาไว้พี่ไว้พี่
วางลงเอาวางลง
วางลงนี่วางลงนี่เออ วางลง
ไปไปหาหายายหาแม่ใหญ่ไป
มาไม่ใหญ่ไป
หาแม่ใหญ่เด้อ ไปไปพุ่นดี
แน่เดี๋ยว
บ่ไป
เดี๋ยวนั่งลงว่าไปก็นั่งลงเดี๋ยวให้เอา วางไว้เด้อพี่วางไว้พี่ อ่า
อ่าเก็บออก
เก่งจังเลย
ให้น้อง Google เก็บออกจอยกันพุ่นเก่งจังเลยตบมือนำ
เก่งจังเลยเอาเก่งจังเลยว่างไว้ว่างไว้ ว่างไว้เก่งจังเลยเนี่ยเก่งจังเลยเนี่ยเว้ย ใส่เก่งจังเลย อุ้ยตัวนี้ดอกไงแฮะ โอ้อย่าดม โอ้ย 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 พอแล้วพอแล้ว อุ้ยหอมบอ
ขี้ดินก่อดังมึงวะ พอแล้วเอาไว้
ว่างว่างว่าง โอ้ย นี่ไงมึงดอ โอ้ my god ไปวางลง
เนี่ยโดนไม่ขี้ดินก่อดังวะน่ะเอามาเอามา
ว่างไว้ว่างไว้
มาพี่มาพี่เร็ว
เอามา ลง
ว่างไว้โอ้
โอ้ดึกเลยครับ
มุนพอดีว่างค่อยๆว่างค่อยๆจังซี่นี่
นี่
อุ้ยขาหักเลย
แน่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 
อย่าดมลูกอย่าดม พี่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  สีแดง อุ้ย อะ มุนพอดีขาหักซะหน่อยบาทนี่
พี่แน่มาพี่แน่มาพี่ ไม่ใช่บัตรไม่ใช่บัตร
ไปเอามา
อย่าจะไปใส่ลูก
เอาจะขึ้นก็บุคง
สิขึ้นทางนั้นจังบ่
ว่า
โอ้โอ้
หุ่นน้อยบุคง
โอ้ตกปุกลูกผุนข้างนอก
เอากอดกอดไว้กอดขึ้นกอดขึ้น ขึ้นแน่ไรขึ้นก็บุคง
นี่
เอาเอา
นี่
โอ้ ขึ้นบุคง
โอ้
มาพี่เลยมาพี่ โอ้ดมเฮ็ดไปเลยมันเป็นดอกไม้บาน
โอ้ชุดยอดเลยถือบาทน้องแม่พอดี
เออ
พอแล้วพอแล้วเอาตัวนี้เอาตัวนี้หน่อยนะ ทุจ่าก่อนทุจ่า ทุจ่ากลมหัวลงทุจ่ากลมหัวลง เอา ไป
เตรียมจุดจ่าอย่างเดียวมาเบิ่งเห็ดก่อน เบิ่งเห็ดก่อน
พี่มาเบิ่งเห็นได้ไหมนึงนี่ไว้ไว้ไว้ นี่
ไม่เห็ดตนาปลาลดใส่
จ้า เบ๊
เอามาเบิ่งผลงานกันนะครับข้าหัวควนของ Google อยู่
หมานอยู่จ้า
เป็นเห็ดก่อแดงเห็ดแดงหนาเห็ดเผิงเนาะ
มื้อนี้สิเป็นสีแดงหลายเนาะไอ้วินเนาะ
แมน เออ
จ้าเอาทุจ้า
ตุจ่าไว้น้อง Google จอมกวน
อุ้ยโมโห
นี่นะครับเนาะก็ถือว่ายังหมานอยู่ในช่วงนี้เนาะน้องหนึง
จ้า
ในช่วงเห็ด เริ่มว่ายเนี่ยก็มีเห็ดก้อยนะครับ ออกช่วงนี้เนาะ
จ้า
เห็ดบดค้อนพ่อพี่น้องบอกไปเบิ่งกับค้อนเปียกอยู่เนาะน้องหนึง
ฝนตกในป่าเมื่อคืนแห้งเติบนะ
แม่นครับก็เอาละครับวันนี้ก็สิได้ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องอำลาพาจากด้วยบรรยากาศแนวนี้ล่ะคือว่าแล้วนะครับเนาะ
ปิดคลิปว่าน้อง Google เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
อันนั้นจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะสองไม้เนาะจ้ะมื้อนี้ไปน้องจองแล้วก็ไปน้องเมฆเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานแล้วจ้ะพี่น้องเต็มถาดเลยเนาะจ้ะส่วนมากจะเป็นเห็ดก่อแดงแล้วก็เห็ดแดงหนาเนาะจ้ะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาไปหาเห็ดอยู่หม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
อะไรนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดและก็พามาหาน้อง
นู้นนู้น
Google จอมขี้ดื้อในมื้อนี้นะครับก็ผ่านไปได้ดีนะครับ
นี่
ผมยังมีความหมายและก็มาตรฐานอยู่นะครับมื้อนี้ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญทุกไลค์ขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผมขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมที่ชมเข้ามาในรายการนะครับ ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ผม ขออำนวยไว้ใช้พ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับ จงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
บ๊ายบายทุจ้า
ร่ำรวยเงินทอง
บ๊ายบาย
มากมีได้บารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อาทุจ้าอาทุจ้ากัน
พบกันมื้อใหม่ครับผม
อาทุจ้ากันทุจ้าบ๊ายบาย